ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์
มันได้หลายใส่มันบ่อยู่นำเจ้าของมัน
สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้กะเหมือนเดิมเช่นเคยพบกันอีกแล้วกะ มาเอานกไปส่งให้เพิ่นล่ะครับผมน้ำพอทัน เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมมื้อนี้ก็เพิ่งว่างเนาะครับเนาะมีเวลาอยู่นิดหน่อย อ่ากะพอมีเวลาอยู่นิดหน่อยแหละครับอีกจักหน่อยก็สิบ่ว่างแล้วล่ะ ก็เลย เข้ามาเอานกว่าซั่นไปส่งให้แน่ว่าซั่นก็ เลยมาเบิ่งเอาล่ะครับ บรรยากาศ ล้มๆครับผมมื้อนี้ ตัวใดบุนกก็ได้เดี๋ยวไปถามเจ้าของพุ่นนะ ผู้เพิ่น เตรียมไว้ให้เอ้าพอท่านสวัสดีครับผม
เออวันเดียว
ใส่ตัวใดนกตัวว่านี่สิ
นี่นี่ ตัวนี้เออ
เอา โอ้เตรียมไว้แล้วนี่ครับ มีสองตัวสามตัวอยู่นกอยู่นี่ก็เลยแต่ ตัวนี้ว่าสั่นตัวที่ส่งให้เขา
มัวซื้อง่วน ทางออนไลน์ มันในกล่องมาตัวใหญ่แค่วันหมาแมวเนาะ
นี่ครับ ตัวนี้
มันถ่ายมันเห็น
นกพึ่งออกมาเดี๋ยวพะ
เออ
แต่ว่าไปเห็นแล้วเนาะแม่นวะตัวเนี้ย
ไปเห็นแล้วเอาไปเล่นแล้ว
รอเบิ่งแล้ว
โอ้เอาไปเล่นเบิ่งแล้ว แต่ว่าพึ่งมาอยู่นี่
เจ้าของมันนำมาเอาไปต่อ อีก เอามันต่อมาได้กินหัวกินหางเอาละ
โอ้
สั่นไม่ให้ไปหรอก
อืม คือเก่าล่ะครับผมผ่านรับประกันคุณพ่อทันคือเก่าละเฮาอ่ะ นี่ก็ สิได้ทรงละครับตัวนี้นกก็สิเป็น สีจังซี่ล่ะทรงจังซี่ อืม มันจดคูป่ะเนี่ยฟ้า
แต่ว่ามันมื้อเช้ามันนำกันจน
เตี้ยมื้อเช้านำกันอยู่แม่นปะ
เออ
อ่ะเดี๋ยว
มันบ่มีปัญหาดอกกันนั่นน่ะ
ลองมึง
แต่มัน
มันสิเป็นจังได
โอ้
มันตัวมันหอยใกล้กันหลายกะ คู่กับคู่ยากแท้
มันมันแมนอยู่
อืม ถ้ายังตัวหนึงจดบ่คือลงต้มน้ำกับบ่ทัน
แมน มันนี่คือบ่คู่ นั่น
เด้
เลี้ยงปานต้อยหอยปานบ่หันใจ
อืม
โอ้เสียงหน่อย
นกป่าบ่เป็นที่เด้
เสียงหน่อยห้องดีเนาะพ่อเนาะโอ้เสียงห้องครับ
เออเสียงห้องนี้ซ่อนเออ
เสียงหน่อยเสียงห้องดีอยู่เนี่ย
นี่ละหมอมักหมูมักหมูนี่ละ
อืม
หมอโทษมาเรื่อยๆ
เออ นี่ อีกตัวเอ็นตัวนั้นนกตัวป่ะพ่อ
ซ้อนแล้ว
โอ้
หลายๆตัวแล้วนั่น
เต้ ตัวนั้นกับ
มันบอกว่ามันธรรมดา
โอ้ตัวตัวนั้นบ่ว่าคือตัวนี้
บอกว่าคือตัวนี้ตัวนี้มันว่านี่ก็ที่นั่นให้ไป
อืม แสดงว่าตัวตัวน้อยมีขลมตัวใหญ่
อารมณ์ตัวใหญ่มีมีบ่หลาย
โอ้เป็นนกลงๆกับว่าได้เนาะ
นกโล่งๆก็ว่าได้ให้ว่าโล่งไป
อืม แบ่งคือกันว่าตัวนั้นน่ะ
เฮ้
แบ่งคือกันวะ
เรื่องใคร
ราคาไหนตัวนั้นน่ะ
ตัวนั้นน่ะ
อ่า
ไหวมันก็มันแพงหรอกเนาะ
เออ
พันเจ็ดแล้วนั่นประมาณน่ะ
อ่า ตัวนั้นเอามาเท่าไหร่ก็ตัวนั้นน่ะ
พันเจ็ดพันเจ็ดนั่นตัวนั้น
สิบเจ็ด
พันเออสิบเจ็ด
ตัวนี้นี่สีส่งไปนี่ก็ ยี่สิบแล้วตัวเนี้ยเออตัวนี้ยี่สิบแต่ว่าตัวนั้นเอามาสิบเจ็ดแล้วขันแบ่งแบ่งออกเท่าไหร่บาทเนี่ย
เออยี่สิบเออ ก็จะแบ่งอัน ที่นี่เนี่ยกันธรรมดาละ
ครับ โอ้มีค่าหัวอาหารนิดๆน้อยๆเนี่ยเนาะเออเอา
เขาเออธรรมดาบ่ว่ากันว่าแต่มัก
บ่ว่ากัน แล้วแต่มักครับตัวนั้นแต่ว่ามันสิเป็นนกโลงเดียวคุณพ่อว่า
เออลงเดียว แต่ว่าคันนี้เรายังโป้ปันอย่างนั้น
โอ้ อะ
มันมันลงเดียวบ่แพ้แต่มีหมองเอาอยู่น่ะ
เออ ตัวตัวนี้ปิดแล้วนะครับเนาะตัวนี้สิเดินทางแล้วตัวนี้เป็นเสียงน้อยของมีคารมแต่ว่า
เออ
เอาตัวตัวนี้ออกก่อนพ่อบาดเนี่ยเอาตัวเขาสีส้มน่ะออกก่อนเดี๋ยวสิเบิ้งตัวนั้นบาดเนี่ย ตัวนี้เอามาสิบเจ็ดว่าซั่นว่าขันได้กับแบ่งอยู่กับมีนิดๆน้อยๆว่าซั่นขอค่าอาหารนิดๆน้อยๆอ่ะ เดี๋ยวเขามาเบิ้งตัวนี้บาดเนี่ย จะกุกพ่อน้องตัวน่ะ
ผู้เดียว
กุกเดียว กุกเดียวเสียงกะตามที่มันคู่ว่าหันนะครับเอา
การพานเป็น
อืม
เสียงกลางไปไงกลางขึ้น
แต่ซื้อนกนี่เบิดบ่มันหน่อย
อืม นกกะสิชงออก ติดเปียวเนี่ยจังน้อยเนาะพอเนาะ
อืม
ชง
แต่ผัดไปทงบ่บ่แค่
โอ้ไปเขาพะเนียดไปทงบ่แค่เนาะ
บ่แค่เขาพะเนียด
ตื่นมันก็สิตื่นกล้อง
เอาหัน นอดหันอย่างนี้เด้คือแล้ว
โอ้
มันผิดกันตัว
บ่ตื่นคนใหม่คือดอก
เออตื่นคนใหม่คือ
ตื่นกล้องพร้อมแล้วเนาะมันตื่นกล้องเอานี่แหละครับตัวนี้ก็
เออ
ราคาก็สิอยู่วังยี่สิบก็สิแบ่งได้อยู่ดอกคุณพ่อก็ได้ บ่บ่รวมส่งเพราะว่าเราเอามาสิบเจ็ดแล้วก็สิมีค่าหัวอาหารนิดๆน้อยๆว่าซั่น ก็
โอ้มันหายากเลย
<laughs>
ว่าจะหาคือ
ขันบ่อึดดอกแต่ว่านกหมานมันหายากจังวะ
เออมันลงมันหายาก ให้พวกเล่นนี่ค่อยหู้
ตัวนี้นี่ยี่สิบปล่อยได้อยู่ป่ะพ่อ
นะ
ยี่สิบปล่อยได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
โอ้ยี่สิบได้อยู่ครับนี่ครับเอาเจ้าของนกว่าแล้วละ
นกตัวนี้พูดแล้วไปกับบ่นั่นหรอกมัน
อืมแต่ว่ามันจะเป็นนกโลงซะละแล้วว่าตัวนี้บ่บ่มีคารม
มีมีบ่หลายคำอ่ะ
โอ้ อ่ะ
มันบ่คือหมู่นั้น
ครับมัน ตื่นหน้าแปลกผมทายให้จอๆเปิดกรงทายเบิ่งเลยล่ะ ตัวนี้ก็แบ่งอยู่อ่ะ นี่ครับก็สิใส่กล่องคือเก่าแหละครับผมใส่กล่องแบบนี้แหละ ตากแดดแล้วบัดเนี่ยไม่ได้นกบ่ตากแดดจักเที่ย
บ่ไม่ใช่อยู่แนว
อ่ะนี่ครับ
น้องบ่ได้ตาก
โอ้ผมมึงกะเดี๋ยวเวลาอะไรจะของเรียกหลายโอ้
สิมาจับนกตากแดดหมู่นั้นเอาไปห้อยซื่อได้นั่น ว่ามันแยกมันกันกันนะ
นี่ครับ นี่แหละตัวเขาสิส่งก็สิให้คุณพ่อเอาผ่าห่อแล้วก็จับ ค่อยๆใส่กล่องนะครับบัดเนี่ย ตัวนี้ละอ่ะให้เบิ่งรายละเอียดแล้วได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคู่แล้วได้เห็นลายแล้วนะครับเนาะอ่ะกันนี้
รับรองว่าบ่ผิดหวังดอกของมึงนั่นนะ
อืม เห็นแล้ว
เออ
รับประกันทั้งสองตัวเลยเนาะ
เออ แน่นอน บอกว่าเสียงนี้อย่ามาเว้าเด้อ
หมานี่ดอกเกือบมาจะใส่พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว
อืม นี่ครับ
เต้นย้ำอีก
นั่นมีรักเกือบเล่นรักเกือบเล่น รักเกือบกันเราเล่น ไปยังเกือบมันยัง
ไม่เจ๊โอ้ขน
ธรรมดาแล้วเขาจับนี่
นะครับ เดี๋ยวเอาใส่กล้องนะครับบัดนะ ครับผมกะ เอานกเขากล้องแล้วก็ที่มีการมา เอามาให้เบิ่งอีกว่าท่านว่าแต่ว่าเราหังบ่ทันแน่ใจว่าท่าน
บ่แน่ใจ นกนี่เฮ็ด
เขาว่านกต่ออยู่แต่ว่าพอบ่ทันร้องเสร็จหรือจังได
บ่เออวันลองลองอยู่แต่ว่ามันบ่ได้ยิบปานไหน
บ่ทันดี
วันดี บ่รับอย่างเลยนี่
โอ้เพิ่นนี่ยังบ่ทันมาหยังเลยเอ้า แม่นหัวด่างเต็แม่นบ่เส้นนึงน่ะ
มันมันมันมาจะไปไม่เออโอ้เป็นยังดอก
เต้ อืมตัวนี้อีกตัวนึงเอ้ยมีคนหัวด่างเนาะพอเนาะแม่นบ่เนี่ย
อืมคนหัวดัง
นี่ด่างเส้นนึงครับเอาของแปลกของแปลก
เรียกมันมาไหนบ่
อืม จดคู่ป่ะเนี่ยตัวน่ะ
ครู
แต่เอาเอาบักนั่นมาจดอีกวะ เอาถ้าจะได้ฟังเสียงถ้าจะมีผู้มักน้ำ แต่ว่าบ่ทันร้องว่าสั่นตัวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนครับบัดนี้
ถอยถอยย้ำอีก อืม ผมในหันบดินหรอก <laughs> ดี
อ่ะ
แต่เขามันคู่เหรอแต่มันสิคู่บ่
อืม เอาปะ บ่เอาตื่น
บ่เอาเลย
อืม อืมนั่นดินั่นดิ สงสัยครับบ่เหลียวเบิ่งนกซ้ำแหม
อืม บ่คู่เลยวะ
อืมนกบ่เลียวเบิ่งนกจักตัวเลยนั่น
บ่ เปิดในไงบุ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาอยู่ เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาป่ะครับ ปกตินกบางตัวก็ จดคู่แน่บ่คู่แน่
มันออกทรงมาเป็นทรงนี้ ผู้เสียงคู่ดีดีไอ้ตัวหน่อยตัวนั้น
อืมเลยบ่ได้ฟังเสียงซ้ำ เลยได้ยินแต่ตัวฟังขวาว่าหั่นที่ว่าคู่กันกับตัวในกล่อง บักหัวดังบ่ได้ยินเลยว่าโอ้ยว่าสิฟังเสียงบักหัวดังอยู่ไหม
ตัวนี้มันที่คู่เขา
ใส่เอาลงใส่กันอีกเบิ่ง
โอ้โห
เอาเปลี่ยนตัวจดแล้วบัดนี้
เป็นไงตัวนั้น ตัวนี้เขาเพราะอันนี้
อืม บ่คู่ว่าเป็นหยังหรอกพ่อ เป็นนกจักกุกเนี่ยตัวเนี่ย
พวกเดียว
อืมตัวนี้ก็กุกเดียว
มีนกสองผูกแต่ตัวเดียวตัวผู้ เอาออกมาจากหมูซื้อดอกตัวนั้นว่ามันตกสงสารงัวบ่มีแห้งเลยเอายาตังมันให้นกว่า
แปลกหมูตัวหัวด่างเนาะเพิ่นเนี่ยยังว่านี่
เออ
มีของแปลกความครับนั่น ของแปลกของแปลกหัวด่างสินหนึ่ง
นกชุดนี้ไม่ใช่นกเสียงกลางเอานกเสียงกลาง
อืม นี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็นกไม้มาท่านว่า
นกไม้จับมันต่อที่จับมือวันมือนั่นที่ได้ก็บ่ได้
โอ้ มาท่านจับนก
มันมันเห็ดดีดีมันว่าเบิร์นน่ะ เฮ็ดว่าทำกันกับเพิ่นหลุดเพิ่นนี่หน่อยนึงนี่จน
โอ้ นี่ครับ
แจ้งนกไปคนละประเภท
จดบคูเลยบ่ได้ยินเสียงเลยเฮาอ่ะ
ขันขันนั้นนั่นคู่ได้นะย้ำนั่นเอามันนกกี่ที่นี่อะไรบุ
อืม
มาหอยใช้กันนี่มันเศร้าน้ำแล้วมันเศร้านี่จะเอากันจนว่าจะเด็กอีพอเอานกออกจากกันเลย
โอ้ นี่อ่ะ
เออนี่ละ
ก็ นี่ก็เป็นไม้อันนี้ก็บ่ทันแน่ใจคักว่าท่านคุณพ่อว่า
บ่บ่บ่เนี่ยใจ
ก็มีมั่นใจอยู่ตัวที่ส่งมือนี้ครับนี่แหละครับกับตัวนี้ละ
เออเออ เออกระตัวใหญ่น่ะ
อ่ากับบักใหญ่นี่ว่าท่านว่าก็มั่นใจอยู่สองตัว
มันติดแล้วมันติดหลายสามตัวสี่ตัวแล้วตัวนั้นจะอยู่น้ำ
อืม โอ้ติดนกสามสี่ตัวแล้วอ่ะ
ว่ามันอยู่ผู้เดียว
แสดงว่าสองตัวนี้ก็นี่ก็เป็นนกไม้อยู่เดี๋ยวต้องให้คุณพ่อไปร้องเบิ่งก่อนเนี่ยตัวเนี่ยบักหัวด่างกับบักกันนกไม้ตัวเนี่ย
เออ ตัวนี้
อืม
หูว่ามันไปใส่มันขันเต็มไปเบิ้ลมือก็ได้นั่นตัวนี้
อ่า อ่าตัวนี้เรียนเป็นมือได้อยู่ตัวบ่ทันจับนกว่าท่านว่าก็รอแต่มันจับนก
มันจับนก อืม
ตัวนี้อ่ะ
มันจับคน มันค่อยติดนั่น
นี่แหละครับ ก็ที่เหลือตัวนั้นแหละครับที่ว่า อันแบ่งได้ส่งได้รับประกันนั่นยี่สิบตัวนั้นยี่สิบประมาณนี้
อืมตอนนั้นแล้ว
สามศูนย์สาม ก็แปดเจ็ด
คูแล้วครับบาดเนี่ย คูแล้ว นี่เสียงบอกหัวดังอ่ะนำแล้วครับตัวนี้นำบ้าบาดเนี่ย
เสียงทอกัน ขันน้ำเห็ดเพิ่นนี่กลัวเด้อเด้อ กลัวตัวนั้น นี่แหละตัวเก่งตัวหนึ่งอ่ะตัวตัวคูณ
อืม
ไปอยู่ทงหนึ่ง ไหวเพราะนั่นก็นำเลยนะทั้งเงียบทั้งพูดนะ
อืมคูโดนเนาะพอเนาะคูโดนดีอยู่เนี่ย
เอ้ พูดเลย อืม นี่ว่าเนี่ยบ่หลาย
อืมนะ
แต่ว่ามันบ่มั่นใจ นี่แหละก็แล้วก็เบิดแล้วก็เข้ามากับจังซี่แหละแต่ว่ามัน มันบ่ทันนั่นปานไหนบ่เก่ง
นะครับผม
อืม
โอ้
ก็เลยคันเขาเอาแล้ว
อืม
เขาทักบอกมาไว้ยังว่าวันไว้จะเล่นเจ้าของ
อืมอ่ะคูดีอยู่
บอก บอกโอ้คนนี้ไปตรงนี้ เหยียบที่เสียได้ร้อย
โอ้
อยากเสียได้ร้อย
ครับผมก็ นี่นกก็อยู่ในกล่องเรียบร้อยแล้ว
อืม
พร้อมเดินทางครับผม มาเนี่ย นี่ก็ได้ยินเสียงแล้วก็เหลือแต่ตัวนี่ตัวเดียวแล้วที่พอได้ยินเสียงน้ำมู
เสียงสำคัญเลย อันนี้ขันขันบ้าบ้าบ่บอ
ครับผมก็ มีประมาณนี้ครับผมก็จะได้เอานกไปส่งแล้วก็ตัวที่ว่าคุณพ่อมั่นใจก็ตัวอยู่หน้าประตู
นี่ตัวนี้
อ่ามีตัวนี้ตัวเดียวแต่ว่าอีกสองตัวนี้ยังบ่ทันจับนกมันก็บ่บ่ทันมั่นใจปานใดว่าซั่น
ยังว่าจำโลกมันก็วันได้อืม ไม่หายไปก็ ยังคิดน้ำเลย
เออบ่คือตัวนั้นเนาะพ่อเนาะ
บอกคือตัวนี้ตัวนี้มันเข้านั่นแล้ว
นี่ โอ้อะ
เขาผ่านเกณฑ์นั่นหลายแล้ว
อืมครับผมก็ อ่ะประมาณนี้ครับผมก็จะได้เอานกไปส่งให้คุณพ่อละบัดนี้ก็คลิปนี้เนาะครับเนาะก็สิขออ่าจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เลยเด้อครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝาก คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนก็มื้อนี้ครับพ่อทันขอลาไปก่อนนะพ่อทันสวัสดีครับผม